แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแง แหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงามน้ำใส เป็นลายเลื่อมกระเพื่อมตา แม่ดอกบัวงามขยับดอกใบไว้แกว่ง ละผุดผุดดำดำที่ว่ายแหวกน้ำไม่ยั้งหยุดเอื้อมถึงดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรงเจ้าพึ่งมันแกล้งมันทำเราเป็นเจ้าบึง น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น อะละลอกเสียงซาตึงซาตึงที่ตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงละพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยอารมณ์พัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนางหมดนะแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแสงจะเด็ดบัวแดงก็มีแมลงหัว บัว น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น อะละลอกเสียงซาตึงซา ตึงที่ตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงละพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยอารมณ์พัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนางหมดนะแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแสงเรามันแก่เกินแกงเลยหม แรงไปด้วยเนื้อบัว เออ ขอบพระคุณครับอะไรนะ ร้องเพลงเร็วด้วยช้าด้วยป่าปน เดี๋ยวแดนเซอร์หนูออก แหมป๋าก็แค่ไม่ใช่ว่าเต้นอยู่ ช่องช่องผมอะ ช่องสามอะ แสดงละครอยู่ช่องสามอะนะได้ดูป่ะ ได้ดูป่ะช่องไอ้นี่ไอ้ไมลอยคอยรัก ละครใช่ไหมดูทุกวันเลยดิแต่ตอนจบแล้วหนังอะ จบไปแล้ว ยังไม่จบใกล้แล้วไอ้ไอ้นางเอกมันจะโดนจับไปเมื่อวาน จริงไอ้นางเอกมันโดนขโมยไมค์ไป ใช่ นางเอกไง ช่องสาม ฮะ ช่องสิบเอ็ดไม่ไม่เอาช่องสามอยู่เมื่อกี้ อะไรนะ สามสิบเอ็ด ช่องวันดูดูเป็นต่อดิ โอ้ป๋าบอกเหนื่อยแล้วหนูจะเหลืออะไรนะ อ่า อ๋อขอบคุณครับ ครับคุณแม่ครับ โทรศัพท์คุณแม่อยู่ไหนนะจ๊ะ
ดูคุณทุกวันเลยล่ะ
ครับ ดูทุกวันเลยใช่ไหมครับดูใช่ไหม ผมแสดงละครอยู่ใช่ไหมพี่ดูป่ะนะ แล้วก็จัดรายการผมอ่านข่าวตอนเช้าพี่ดูป่ะ ดูป่ะ นั่นแหละบ้านข่าวอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอ่านข่าวพี่ด้วย ขอบคุณครับ ต้องตามใจเขาหน่อย ขอบคุณครับ นะ